เพชรบูรณ์ครับมีสถานการณ์อุทกภัยแล้วนะครับฝนตกกระหน่ำทั้งคืนนะฮะมีการส่งผลน้ำป่าทะลักเข้าท่วมใจกลางอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับมีการสั่งปิดโรงเรียน
ใช่ค่ะ
3 วันแล้วครับ วันที่ 21 สิงหาคมครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าในตลอดช่วงคืนที่ผ่านมาครับได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักบนเทือกเขาเพชรบูรณ์รวมทั้งในหลายพื้นที่ของอำเภอวังโป่งฮะโดยเฉพาะตำบลซับเปิบตำบลวังหินและตำบลวังโป่ง ทำให้ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับได้มีน้ำป่าจากเทือกเขาดังกล่าวไหลทะลักล้นคลองซับเปิบวังโป่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรซึ่งเกษตรกรได้ปลูกข้าวโพดแล้วก็เตรียมที่จะเก็บเกี่ยวในอีกไม่กี่วันนี้ฮะได้ถูกน้ำท่วมรายเป็นหน้ากลองเสียหายเป็นพื้นที่วงกว้าง และนอกจากนั้นครับน้ำก็ยังได้ไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ตลาดอำเภอวังโป่งทำให้รถทุกชนิดครับไม่สามารถผ่านได้พ่อค้าแม่ค้าต้องช่วยกันเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงกันอย่างโกลาหลนะฮะโดยเฉพาะตลาดฝั่งทางด้านทิศตะวันตกซึ่งที่ผ่านมาครับไม่เคยมีน้ำไหลผ่านเกาะกลางเข้ามาท่วมเลยแต่ในครั้งนี้ครับถือว่าปริมาณน้ำเนี่ยค่อนข้างมากจึงทำให้น้ำไหลเข้าทะลักข้ามเกาะกลางถนนเข้าท่วมพื้นที่ที่ฝั่งตลาดฝั่งตะวันตกร้านค้าหลายร้านนะครับไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้สินค้าหลายอย่างได้รับความเสียหายในขณะที่รายงานข่าวนะครับถึงแม้ว่าฝนจะหยุดตกแล้วแต่ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มเมฆลอยต่ำแล้วก็คาดว่าในวันนี้ครับน่าจะมีฝนตกลงมาซ้ำอีกอย่างแน่นอนครับ
ทางด้านนายไพรัตน์ พริ้งประยูร นายกเทศมนตรีตำบลวังโป่งได้เปิดเผยว่า เทศบาลได้เฝ้าระวังตั้งแต่ได้รับรายงานว่ามีปริมาณน้ำจำนวนมาก ไหลลงมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ และได้ประสานกับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังโป่ง ให้สั่งปิดโรงเรียนเป็นระยะเวลา 3 วัน คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนค่ะสำหรับในตัวตลาดวังโป่งนะคะ จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้า พบว่าไม่เคยปรากฏว่ามีน้ำท่วมข้ามฝั่งมาเลยค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจึงเตรียมตัวไม่ทันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตามเทศบาลตำบลวังโป่งก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ ยกข้าวของขึ้นสู่ที่สูง และให้เจ้าหน้าที่คอยเฝ้าระวังอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลาค่ะ ขณะที่ทางเทศบาลได้จัดเตรียมข้าวกล่องและน้ำเพื่อนำไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนค่ะ คาดว่าหากไม่มีฝนตกลงมาอีก วันพรุ่งนี้สถานการณ์ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ